สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วกับ CHIN SHOP Trick ช่วงเหมือนจะไม่มีสาระ เพราะมันก็ไม่มีสาระ วันนี้จะมาให้ดูฝาเนี่ย ฝา นี่ฝาเดิม ฝาเดิมติดรถ นี่ฝาแต่ง อันนี้ก็ฝาแต่ง มาให้ดูทำไม ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้มาให้ดูทำไมไม่รู้จะดูกันทำไมก็ไม่รู้ นี่ ฝาเดิมติดรถนะ นี่ นี่ เดิมมันเป็นน็อตหัวดาว หัวบาน เดิมมันเป็นน็อตหัวดาวหัวบาน มันก็จะใส่ได้ปกติ นี่เห็นไหมลง เพราะว่าร่องมันใส่ได้ พอลูกค้าที่ซื้อมา ซื้อมาเปลี่ยน ซื้อใส่พวกนี้มา นี่ตัวนี้ ฝานี้ ฝานี้ก็ยังใส่ได้ มันก็จะไม่มีผลอะไร มันก็จะใส่ลงไปสนิท แต่ฝา RSD โรแลนแซนที่เป็นแบบนี้ เวลาซื้อมาปุ๊บ เห็นอะไรไหม ว่ามันใส่ไม่ได้ เวลาบางทีลูกค้าซื้อมาก็ไปฝืนมัน อัดฝืน อัดมันเข้าไป มันก็จะไม่สนิท เพราะมันใส่ไม่ได้ เฉพาะฝาโรแลนแซนนะ ที่เคยใส่มา ต้องใช้น็อตหัวหกเหลี่ยมจมแบบนี้ ปกติแบบนี้ แต่เป็นเกลียวหมุนเกลียวนิ้วเท่านั้น เวลาใส่เข้าไปมันก็จะปึ๊บลง เห็นไหม รูมันสำหรับน็อตตัวนี้กับตัวนี้ เห็นไหม มันจะไม่ได้กัน มันจะลงไม่สุด เห็นไหม ถ้าใส่น็อตตัวเดิม มันจะไม่สนิท ไม่สนิทแล้วจะเป็นยังไง เวลาใส่เข้าไป ไปฝืนมัน ช่างคิดว่าอัดสนิท คิดว่าเอาน็อตตัวเดิมอะ น็อตของเดิมติดรถอัดเข้าไปให้แน่นๆ ถึงแม้มันจะไม่ลงไม่สุดแต่อัดให้แน่น น่าจะสนิท มันไม่สนิท มันก็จะซึมออก เพราะว่าตัวเนี้ยกับตัวประเก็นเนี่ยมันไม่สนิทกัน มันอัดไม่แน่นพอ มันก็ทำให้น้ำมันซึม แต่ถ้าฝานี้ลายเลข 1 หรือลายที่เป็นหัวกะโหลก อาเล่สกรู ใช้น็อตเดิมได้ ใช้น็อตเดิมได้ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสแบบนี้ก็ได้ สวยๆ อย่างเงี้ย มันจะเป็นน็อตสแตนเลสสวยๆ ใส่ได้ให้มันสนิท คนที่ซื้อฝาลายนี้มาใส่ ก่อนใส่อย่าลืมหาน็อตหัวหกเหลี่ยมมาก่อน เพราะว่าถอดออกมาแล้ว ถ้าเราไม่รู้นึกว่าใส่น็อตเดิมได้ ถอดออกมาแล้ว มันจะใส่ไม่ได้ ก็ต้องใส่ พอใส่ไม่ได้ก็ต้องใส่ฝาเดิมกลับเข้าไปก่อน แล้วก็จะมาบอกว่าฝามันไม่ดี ใส่แล้วน้ำมันรั่ว จริงๆ ที่มันรั่วเพราะไม่ใช่เพราะฝา ฝาดี ถ้าใช้น็อตหกเหลี่ยมจมสนิทแน่นอน แต่ถ้าใช้น็อตเดิม ใส่ให้ตายก็รั่ว ใครที่ซื้อก็อย่าลืมนะ แจ๋ว